สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องงงๆในตอนที่ผมเนี่ยเริ่มเขียนโปรแกรมนั่นเองนะครับผมผมเชื่อเลยว่าหลายคนนะนะครับที่เริ่มเขียนโปรแกรมเนี่ยนะครับก็น่าจะมีอารมณ์แบบนี้เหมือนกันนะนะครับหลายคนเนี่ยที่มาติดตามผมนะนะครับอาจจะเป็นผู้ติดตามที่ติดตามกันมานานแล้วนะครับหรือว่าเป็นคนที่เพิ่งรู้จักผมนะครับผ่านช่องทาง YouTube อะไรเงี้ยนะครับหลายคนเนี่ยอาจจะมีความสงสัยนะครับว่าเฮ้ยทำไมอาจารย์โอมเนี่ยรู้หลายเรื่องจังเลยนะครับผมทำไมแบบสามารถเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆได้ง่ายจังอะไรพวกนี้นะครับซึ่งผมก็มักจะได้รับคำปรึกษานะแล้วก็คำถามตรงเนี้ยค่อนข้างบ่อยเลยนะครับแต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าผมเนี่ยเก่งกว่าคนอื่นหรือว่าอะไรนะครับเพราะว่าผมก็รู้สึกว่ามันยังมีอีกหลายเรื่องเลยที่ผมยังไม่รู้นะเออนะครับแต่วันเนี้ยนะครับก็ผมอยากจะมาบอกว่าไอ้ความรู้สึกนะครับที่ทุกคนรู้สึกว่าตอนเนี้ยนะครับเรายังไม่เก่งเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับผมเอออันนี้ผมบอกเลยนะนะครับเพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยนะครับช่วงเริ่มต้นเนี่ยอ่าใครก็เป็นกันทั้งนั้นนะซึ่งผมก็เป็นเหมือนกันนะครับวันเนี้ยผมเลยอยากจะพาทุกคนนะครับมาดูว่ามันมีเรื่องอะไรบ้างนะครับหรือว่ามีสิ่งไหนบ้างที่ผมเนี่ยงงนะครับตอนที่ผมเริ่มทำเว็บไซต์เริ่มเขียนโปรแกรมเนี่ยนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าทุกคนเนี่ยอาจจะแปลกใจเลยนะครับว่าผมเนี่ยเคยงงอะไรแบบนี้ด้วยเหรอทั้งๆที่มันก็เป็นเรื่องง่ายๆนะครับซึ่งนั่นแหละเออนะครับเป็นเรื่องปกติธรรมดาเลยที่อยากจะบอกว่าใครก็ตามที่เพิ่งมาเริ่มศึกษาการเขียนโค้ดเนี่ยจะต้องเป็นอย่างนี้กันทุกคนนะครับอ่ะโอเคครับทุกคนทีนี้นะครับมาดูกันเลยนะครับว่ามันมีอะไรบ้างที่ผมเนี่ยงงมากๆเลยในช่วงแรกที่ผมเริ่มเขียนโปรแกรมเริ่มเขียนเว็บนะครับเอาเรื่องแรกเลยนะครับเป็นเรื่องที่ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะแบบว่าอ่าอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนผมนะแต่เชื่อว่ามีคนหลายคนเป็นเหมือนผมเออนะครับเวลาที่ทุกคนจะมาทำเว็บไซต์เนี่ยแน่นอนทุกคนจะต้องเรียนรู้สามภาษาหลักๆก่อนใช่ไหมฮะก็คือจะเป็น เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส แล้วก็ JavaScript ใช่ป่ะเออเป็นภาษาที่ไม่รู้ไม่ได้สำหรับใครที่จะมาพัฒนาเว็บไซต์นะครับซึ่งผมบอกเลยว่าช่วงแรกที่ผมเริ่มเนี่ยผมไม่เข้าใจอะไรเลยนะครับผมไม่เข้าใจว่าเอ้ย เอช ที เอ็ม แอล เนี่ยมันคืออะไรนะครับโครงสร้างมันเป็นยังไงนะครับผมใช้เวลาจำโครงสร้างมันเนี่ยว่าเออมันจะต้องมีการประกาศ doc type ต้องมี tag เอช ที เอ็ม แอล นะครับต้องมี tag head ต้องมี tag body นะครับใน tag head ก็ต้องมีพวก meta title อะไรพวกเนี้ยผมใช้เวลาจำอยู่นานมากนะนะครับอันนี้ผมบอกเลยนะครับแล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่ามันคืออะไรแล้วมันยังไงต่อนะครับผมไม่รู้ว่าเออเวลาเราจะอ่าเขียนเว็บเนี่ยเราควรจะ ใช้แท็กในอ่าในไหนนะครับ อย่างเช่นตรงเนี้ยทุกคนก็จะเห็นว่าอ่ะมันก็จะมีแท็กตามนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งผมไม่รู้เลยนะครับว่าเอาเวลาเราจะแก้โค้ดแก้อะไรเงี้ยเราควรไปแก้ตรงไหนนะครับ เนี่ยเห็นป่าวว่าทุกคนนะครับ ใครที่เพิ่งเริ่มต้นเนี่ยคือไม่ใช่เรื่องแปลกนะ ถ้าทุกคนจะงงหรือว่าไม่เข้าใจนะครับ มันต้องใช้เวลาจริงๆนะสำหรับตัวผมผมก็ใช้เวลาเยอะมากนะครับอ่ะอันนี้เรื่องแรกเป็นเรื่องที่ไม่น่างงเลยนะเออนะครับเรื่องแบบ เอช ที เอ็ม แอล อะไรพวกเนี้ยนะครับย้อนกลับไปมองตัวเองนะนะครับก็รู้สึกว่าเออว่ะเข้าใจเลยนะเข้าใจมือใหม่ทุกคนเลยนะครับว่างงนะฮะเออแต่ผมเนี่ยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยค่อยๆทำความเข้าใจไปนะครับผมนะฮะอ่ะถัดจากเรื่องของ เอช ที เอ็ม แอล นะครับต่อไปก็คือเรื่องของ ซี เอส เอส นะครับ ซี เอส เอส เนี่ยก็เป็นภาษาอ่าที่ผมใช้เวลาในการทำความเข้าใจเยอะเหมือนกันนะนะครับนอกจากเข้าใจโครงสร้างมาแล้วนะครับผมอ่ะเข้าใจโครงสร้างว่าเออในการที่เราจะอ้างอิงไปที่ class ไปที่ ไอ ดี อะไรพวกเนี้ยมันทำยังไงนะครับเข้าใจเรื่องของการใช้งาน property อะไรเงี้ยผมก็ยังต้องเข้าใจเรื่องของการอ่าใช้ position อะไรพวกนี้ด้วยคือแบบมันมีหลายเรื่องมากที่ผมใช้เวลาในการทำความเข้าใจค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วเวลาทุกคนเนี่ยมีอาการแบบนี้นะใครก็ตามที่เป็นมือใหม่นะครับแล้วมาเรียนเขียนโค้ดอ่าเขียน เอช ที เอ็ม แอล เขียน ซี เอส เอส อะไรเงี้ยแล้วมีอาการงงนะครับมีความรู้สึกแบบโอ้โหทำไมมันยากจังนะครับใจเย็นๆนะเอออันเนี้ยเวลาผมไลฟ์หรือผมไปพูดอะไรเงี้ยผมจะบอกเสมอเลยนะฮะว่าให้ใจเย็นๆนะครับหลายคนใจร้อนนะอันนี้ผมพูดเลยคือส่วนใหญ่ประมาณสักประมาณอ่าอันนี้ผมเดานะเออนะครับเพราะว่าเห็นแบบประมาณเนี้ยเยอะมากส่วนใหญ่ประมาณแบบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยคือจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างใจร้อนใจร้อนในที่นี้คือเราอยากเป็นเร็วๆแต่เราไม่เข้าใจว่ามันจะต้องใช้เวลาหรือกระบวนการไปในการฝึกฝนนะครับทำความเข้าใจบางคนเนี่ยจะชอบคาดหวังอะไรแบบเกินตัวไปนะครับแบบว่าเออเรื่องเนี้ยเราควรจะเข้าใจมันภายในเวลาเท่านั้นเท่านี้นะครับแต่พอเราคาดหวังแบบนั้นเนี่ยแล้วเราทำไม่ได้หรือเรารู้สึกไม่เข้าใจในระยะเวลาที่เรากำหนดขึ้นมามันก็ทำให้เรารู้สึกเครียดอะไรแบบนี้นะครับคือตรงเนี้ยผมอยากจะบอกทุกคนเลยที่กำลังฝึกฝนนะไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่าเนี่ยผมไม่อยากให้ fix เรื่องเวลานะครับคือจริงๆอ่ะถ้าเรามีอ่ะมี deadline มีอะไรเงี้ยผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ผมรู้สึกว่าการฝึกฝนเนี่ยมันจะต้องแบบค่อยๆทำไปครับเออนะครับเราไม่สามารถที่จะแบบเอ้ยอีกอาทิตย์หน้าเนี่ยเราจะต้องเข้าใจเรื่องนี้ให้ได้แต่ถ้าทำได้มันก็ดีซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะเรียนรู้ได้ช้ากว่าคนอื่นนะครับอันนั้นก็มันไม่เหมือนกันไงเออบางคนเรียนรู้เร็วบางคนเรียนรู้ช้านะครับเอาวิธีที่เหมาะสมกับตัวเองดีกว่านะครับซึ่งผมเนี่ยผมไม่ค่อยชอบอ่าจำกัดระยะเวลาอะไรให้กับตัวเองนะผมจะเน้นแบบศึกษาไปเรื่อยๆซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็รู้สึกว่าวิธีเนี้ยมันได้ผลกับผมมากกว่าเพราะว่าเราไม่ต้องไปกดดันตัวเองนะครับแบบเรียนสบายๆนะครับแต่ก็ไม่ใช่แบบปล่อยปละละเลยขี้เกียจอะไรอย่างงี้นะคือก็ฝึกฝนสม่ำเสมอทบทวนมันนะครับแต่ไม่ต้องอ่าไปยึดติดเรื่องของเวลานะครับฝึกไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับอ่ะเนี่ยก็คือเรื่องของ ซี เอส เอส นะครับผมก็ตอนแรกเลยนะเออผมไม่รู้ว่าถ้าเราจะเขียน ซี เอส เอส เนี่ยเราควรจะเขียนยังไงนะครับ เพราะว่ามันมีหลายวิธี จริงๆมี สาม วิธีนะในการเขียน ซี เอส เอส ใน เอช ที เอ็ม แอล นะครับ วิธีแรกก็คืออ่ะอย่างเช่นผมมี tag เอช วัน นะครับ ผมมีอ่ะ hello world เราสามารถเขียนแบบ inline style ได้ก็คืออ่ะเขียน ซี เอส เอส ไปในแท็กตรงนี้เลยนะครับ หรือว่าเขียนแบบ internal style ก็คือใช้ tag style แบบนี้อ่าแล้วก็เข้าถึง เอช วัน นะครับกำหนด color เป็นสีแดง อะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าเขียนแบบ external style ก็คือเป็นการใช้ลิงก์แบบนี้แล้วก็ลิงก์อ่า ซี เอส เอส เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือช่วงแรกเนี่ยผมมักจะชอบลืมการลิงก์ตัวนี้ด้วยนะ ซึ่งบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะลืมถูกปะแต่นั่นแหละมือใหม่ทุกคนนะครับ ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องตกใจเวลาเราทำอะไรแล้วลืมเนี่ยนะครับ มันต้องใช้เวลาในการทบทวนเป็น สิบ สิบ รอบเลย ในการทำซ้ำอะไรเงี้ยนะครับ ถึงเราจะมีความเชี่ยวชาญแล้วก็จำได้นะครับผม ดังนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ หลายคนนะผมอยากจะบอกเลยว่า ถ้าใครยังรู้สึกว่าเรียนรู้อ่ะ เอช ที เอ็ม แอล ยังไม่เข้าใจ ซี เอส เอส ยังไม่เข้าใจ ใจเย็นๆนะครับ อันนี้ย้ำนะฮะ จะย้ำอยู่อย่างเงี้ยเสมอคือใจเย็นๆนะ ยิ่งทุกคนรีบที่จะแบบอยากเก่งเร็วหรืออะไรเงี้ย ทุกคนจะช้ามากผมบอกเลยนะครับ ดังนั้นคือค่อยๆทำความเข้าใจกับมันนะครับ แล้วหลังจากเราเข้าใจแล้วเนี่ย แล้วค่อยไปเรื่องอื่นต่อนะครับผม อ่ะ โอเคนะครับ จากนั้นมาถึงนะครับ ภาษาที่ผมใช้เวลาเยอะมาก อันนี้บอกเลยว่ามากจริงๆนะครับ ในการทำความเข้าใจก็คือ JavaScript นะครับ ทุกคนครับ เชื่อไหมว่าผมเคยเป็นอ่าคนที่กลัวการเขียนโค้ดอ่าเขียนภาษา JavaScript เนี่ยนะครับ เพราะผมรู้สึกผมผมไม่เข้าใจอะไรมันเลยนะครับ เออ ยกตัวอย่างเช่นอ่ะผมมายกตัวอย่างให้ดูนะว่ามันมีเรื่องไหนบ้างที่ผมไม่เข้าใจ เรื่องแรกการสร้างตัวแปรเงี้ยอ่ะการสร้างตัวแปรผมก็อันนี้ไม่ได้มีปัญหากับมันนะครับ เพราะว่าเออมันก็เป็นการแบบสร้างอ่าตัวแปรเอามาไว้เก็บค่าหรือข้อมูลอะไรต่างๆ ใช่ไหมฮะ แต่ผมเนี่ยจะไปมีปัญหาเรื่องของอ่า object นะครับ เออ ผมไม่เข้าใจว่า object เนี่ยมันคืออะไร มันเอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับ แล้วมันอะไรยังไงต่อ คือเนี่ยผมก็จะมีความงงๆแบบเนี้ยนานมากนะ กว่าผมจะ ผมจำได้ว่าผมใช้เวลาอ่าน แล้วก็ทำความเข้าใจเกิน สิบ รอบนะ ช่วงแรกๆนะ เออ นะครับ แล้วก็อย่างเช่นเรื่องของ array เออ นะฮะ อะไรเงี้ยผมไม่เข้าใจเลย ผมพูดเลยนะ นะฮะ ผมไม่เข้าใจเลยว่ามันคืออะไร แล้วอ่ะ array ตอนแรกเขาก็จะบอกว่าเป็นอ่าตัวที่เราจะเอาไว้เก็บข้อมูลได้หลาย ๆ ตัวใช่ไหมครับ เออ ผมว่าเข้าใจแค่นั้นแหละ แล้วผมก็ไม่เข้าใจว่าแล้วมันจะเอาไปใช้ยังไงต่อ นู่นนี่นั่นใช่ป่ะนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่ามือใหม่ทุกคนก็น่าจะมีความรู้สึกแบบนี้เหมือนกันนะ หรือใครไม่เป็นก็อันนั้นดีเลยนะครับ อาจจะเป็นคนที่เก่ง หรือมีแบบว่าพรสวรรค์ทางด้านความเข้าใจอะไรเงี้ย แต่ผมเองเนี่ย ผมก็รู้สึกว่าตัวผมเองเป็นคนเรียนรู้ช้านะ แล้วก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ แต่มันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆ เวลาที่เราฝึกสม่ำเสมอนะครับ อ่ะ โอเค เรื่องของ array เสร็จแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องของฟังก์ชัน เออ นะครับ ซึ่งช่วงแรกที่ผมฝึกเขียนโปรแกรมเนี่ย เออ ฝึกใช้ภาษา JavaScript เนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจว่าฟังก์ชันมันคืออะไร แล้วมันใช้ อ่า แบบ อะไรต่อนะครับ มันใช้ไปในการทำงานอะไร พอไปอ่านเนี่ย เขาก็จะบอกว่าฟังก์ชันเนี่ย มันเปรียบเสมือนเป็นการสร้างการทำงานย่อยๆ ให้กับโปรแกรมของเราใช่ไหมฮะ แต่ผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีนะครับว่า เอ้า แล้วสร้างฟังก์ชันเสร็จแล้วมันยังไง เออ แบบฟังก์ชันมันสามารถรับ parameter หรือว่ารับค่าเข้ามาได้ใช่ป่ะ อย่างเช่น อ่ะ name age อะไรเงี้ย ซึ่งผมก็งงนะครับว่าแล้วรับมาแล้วยังไงต่อหรืออะไรเงี้ย ส่งค่าทำไมอะไร ซึ่งตรงเนี้ยเห็นป่ะว่าความสงสัยเนี่ยมันมีแบบ แทบจะทุกเรื่องเลย แล้วก็มีทุกวินาทีเลยครับ เวลาเขียนโปรแกรมอะ แต่เราจะเก่งขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราสงสัยปุ๊บ เราพยายาม อ่า หาวิธีที่เราเนี่ยจะแก้ความสงสัยนั้นก็คือไปหาอ่านบทความหาอ่านอะไรก็ตามนะครับ ที่เรารู้สึกว่ามันพอจะช่วยให้เราเนี่ยทำความเข้าใจมันได้นะครับผมนี่แหละ ซึ่งนะครับก็เป็นเรื่องที่เนี่ยผมอยากจะมาทำวิดีโอแบบว่าเป็นให้กำลังใจให้กับทุกคนนะครับที่เป็นมือใหม่เพิ่งเริ่มต้นการเขียนโปรแกรมอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดทุกคนอ่ะรู้รู้รู้ตัวลึกๆเลยรู้สึกลึกๆในใจนะครับว่าเฮ้ยเราอยากจะทำมันให้ได้ ต่อให้ตอนเนี้ยเราจะไม่รู้เรื่องอะไรก็ตามเนี่ยนะครับผมอยากให้ใจเย็นๆแล้วก็พยายามต่อไปนะครับผมเพราะว่า อย่างที่ผมบอกทุกครั้งนะครับเวลาผมไลฟ์อะไรอย่างนี้นะผมก็จะบอกว่าการเขียนโปรแกรมเนี่ยมันเป็นทักษะนะครับทักษะก็หมายถึงว่าเราสามารถฝึกฝนกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะถ้าเกิดทุกคนเนี่ยอยากจะเรียนรู้มันนะครับอยากจะเก่งอยากจะทำได้เนี่ยมันก็ต้องอาศัยระยะเวลาในการฝึกฝนนะครับมันเหมือนกับทักษะอื่นๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการวาดรูปการทำอะไรเงี้ยคือแบบมันเหมือนกันเลยนะฮะเออดังนั้นก็คือใช้เวลาไปกับการฝึกฝนให้มันเยอะๆนะครับผมซึ่งเรื่องตรงเนี้ยมันไม่มีใครสามารถทำให้เราได้นะครับดังนั้นเรานี่แหละจะต้องฝึกตนเองนะครับให้มีความสม่ำเสมอมีวินัยกับตัวเองนะครับแล้วทุกอย่างเราก็ทำได้แน่นอนอย่างเช่นเรื่องของการเขียนโปรแกรมนะครับดังนั้นก็อยากจะฝากวิดีโอนี้ครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะว่าทุกคนนะครับก็ต้องเริ่มจากจุดไหนสักที่หนึ่งนะครับกว่าแบบเราจะเริ่มเข้าใจเริ่มเก่งขึ้นอะไรเงี้ยนะครับดังนั้นคือก็ตั้งใจนะครับแล้วอย่าหยุดฝึกฝนนะครับมีความสม่ำเสมอตามนี้นะฮะก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะทำให้ทุกคนได้เห็นว่าเออผมก็เคยมาจากคนที่แบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วผมเนี่ยยิ่งเป็นคนที่แบบว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะเรียนรู้ช้าเออนะครับแล้วก็เคยคิดว่า ยอมแพ้ไปหลายรอบด้วยนะครับเอออันนี้พูดเลยนะครับแต่ว่าสุดท้ายเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะเข้าใจมันนะครับเราก็ อ่าเอาเวลามาฝึกฝนอะไรเงี้ยให้มันมากขึ้นนะครับผมโอเคครับก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับผมหากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับและรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่องปฏิภาณเพ็งเผานะครับ ทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆ เนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ